ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
จ้าสวัสดี
นะครับ
คุณแม่นะค
จ้
ผม
ะ
อืมขออนุญาตถามชื่อคุณแม่หน่อยครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
า แม่คำแก้วสมชาติจ้ะ
แม่คำแก้วนะครับผม
จ้า
แม่คำแก้วก็คือเป็นแม่ครัวของอาสมแห่งนี้ใช่ไหมครับแม่
จ้าเป็นแม่ครัวแบบจิตอาสาของครูเบนจ้ะ
ครับ
แล้วหนูก็มาทุกเดือนที่จุดเทียน
ครับ
แล้วก็เป็นงานงานงานแบบไหนก็ได้มาทุกเดือนเลยค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
อืมครับก็คือทุกครั้งที่มีงานจุดเทียนหรือว่ามีงานอะไรเกี่ยวกับอาสมหรือว่าที่ครูเบนจะไปจัดเนี่ยก็คือคุณแม่จะต้องได้ไปเป็นแม่ครัวทุกครั้งเลย
จ้าทำตลอดเลยจ้ะ
อืมครับทำตลอด
จ้า
ก็คือเป็นยังไงครับที่มาที่ไปทำไมคุณแม่ถึงได้มาทำสถานที่อย่างนี้ถึงได้มาเป็นแม่ครัวครับ
ก็อยากมาเป็นจิตอาสาอยากมาแบบมาขอปู่เพราะเพราะว่ามาขอปู่ที่นี่ดีทุกอย่างไงค่ะ
อ๋อ
ปกตินะหนูเป็นคนทำบุญไงค่ะ
ครับ
อยู่ที่บ้านก็ทำแจกข้าวแจกน้ำแล้วก็แจกโต๊ะอี้ที่นั่งไง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมันมันทำบุญอยู่แล้วก็ก็เลยต้องมาไงค่ะ
อ๋อ
แล้วหนูเป็นคนชอบสะสมบุญ
ครับ
ปกติไม่ได้หวังอะไรนะคะ
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าเหมือนเราปลูกต้นไม้แหละหนูหนูไม่หวังอะไร ถ้าถ้าได้ก็ต้องก็ต้องเอาไง
ครับ
ก็เลยฝัน ฝันว่าครูเบนไปอินเดียได้สามวัน
อ๋อ
ครูเบนบอกว่าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
อืม
บอกอย่างนี้เลย
ค่ะ ในความฝันใช่
อืม
จ้าในความฝันเป็นแบบนี้เลย
ไหมคะ
อ๋อบอกฝันว่าครูเบนไปบอกเจ็ดเจ็ดเก้า
จ้าครูเบนไปบอกเลยเจ็ดเจ็ดเก้า
อืมครับ
แล้วถัดมาอีก ก็เลยว่าถ้าจะให้อีกนะก็ต่องวดเลยนะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าห้าร้อย
อื
อืม
มครับ
เออเขาบอกเขาเขาก็เลยบอกห้าร้อย
ครับ
แบบนี้แหละ ก็เลยบอกอีกถ้าจะให้ก็มาอีก
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็เขาก็บอกว่าห้าสี่
ห้าสี่
ใช่
อ๋ออันอันห้าสี่ในของงวดไหนครับคุณแม่
งวดงวดจะถึงวันที่สิบหกกุมภา
อ๋องวดที่จะถึง
อืม
จ้า
อืมครับ
แล้วว่าแต่ว่าแล้วก็ล่างอ่ะมันมีศูนย์ศูนย์
ครับ
เขาให้
อืม
ตัวนี้แดงเลยนะ
ครับ
มี
ศูนย์ศูนย์
เรืออยู่ จ้ะ
คืองวดวันที่สิบหกนี้ใช่ไหมคะศูนย์ศูนย์
จ้ะ จ้ะ
อืมครับ
ตัวเก่าอาจจะมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มาแน่เลยคิดว่า
ครับ
เพราะว่าได้ตัวแดงเลยนะ
ครับ
ปกติไม่ไม่ไม่อยากบอกใครหรอก
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าบอกไปแล้วกลัวเขาไม่ถูกเนาะ
อืมครับก่อเลขมันเคลื่อนด้วยใช่ไหมครับคุณแม่
จ้า
อ๋อครับที่ที่ครูเบนบอกว่าคุณแม่เนี่ยถูกมาสามสี่งวดนี่จริงไหมครับแม่
จริงจ้ะ
โอ้ย ก็คือว่าถ้าคุณแม่ได้มาณสถานที่แห่งนี้จะได้โชคได้ลาภกับปู่อนันต์ตลอด
จ้าได้ตลอดเลยค่ะ
อืมครับ
ดีตลอดเลย
ครับ
ถ้าได้มาเนี่ย
ครับ อืม
ดีตลอดเลย
ครับถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากเดินทางมาเนี่ยสามารถมาได้เลยใช่ไหมครับคุณแม่
จ้ามาได้เลยจ้า
อืมคุณแม่บอกสถานที่หน่อยครับแม่
อาสมอโรคยานะ
อาสมอโรคยา
ครับ
อืมอำเภออำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
มาเลยค่ะ
ครับ
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
อืมครับครับ
จับจี พี เอส มาได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืมครับ
ค่ะ
อืมทีนี้ขออนุญาตถามคุณแม่อีกรอบหนึ่งเนาะ
จ้า
ในลักษณะความฝันไปให้เนี่ยก็คือเห็นเป็น ปู่เนี่ยอาจจะอันเนรมิตเป็นหน้าของครูเบนไปบอกคุณแม่
จ้า จ้า
อ๋อครับส่วนใหญ่จะเป็นนิมิตฝันแบบนี้หมดเลยใช่ไหมครับแม่
จ้าแบบนี้หมดเลยจ้ะ
อืมครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แม่บอกพอดีแม่ท่านปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ใหญ่มาก
ใช่
แล้วแม่เห็นอยู่กับใบ
อ๋อ
เผื่อจะออกแม่ที่ว่าแม่แม่พี่ที่ว่าแม่จะตามอ่ะ
เออ
อ๋อแม่แม่เป็นคนมีเซนส์
ไม่ดอกปกตินะ เออใช่ปกติมันเป็นแบบนี้ ไม่ได้สนใจอะไรเด้อยู่ที่บ้านนะ
ครับ ครับ
มีแต่คิดว่าเออ ไม่อยากได้หรอกสะสมบุญอย่างเดียว
ครับ
เดินไปต้นไม้ใบใหญ่ๆเดินไปเนาะเขาให้ตัวแดงเลยนะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
อ๋อ
ก่อนก่อนจะมานี่แหละแต่แต่เขาบอกบอกว่าห้าสี่
ครับ
อืม
ก่อนจะมานี่แต่ว่าปกติปกติว่าถ้าไม่บอกก็ไม่ต้องบอกเด้อ
ครับ
ในความฝันเขาก็เลยบอกห้าสี่
ครับ
แล้วแล้วคิดว่าจะนำตัวนี้แหละ สามเจ็ดสาม แดงเลย
สามเจ็ดสาม
อ๋อครับ
ไม่ได้เขียนไม่ได้ปรุงปรุงแต่งนะ
ค่ะ
ครับ
เป็นตัวเลยนะ
ครับ
มี
สามเจ็ดสาม
เห็นอยู่ตรงใบไม้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีเนี่ย อยู่ใบดอกไม้เลย
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วแม่จะบอกเคล็ดลับแม่เคยจับคางคกแล้วออกแต่ว่าต้องเลือกนะว่าต้องเลือกยังไงถ้าสมมุติใครไปเจอ
ถ้าสมมติว่าใครเจอมันมันร้องบอกว่าออกออกออกเนี่ยเอามาเลย
ครับ
เดี๋ยวจะดูให้
อ๋อครับ
ออกแน่เลย
ครับ
เป๊ะ
อืม จริงนะคะ เคยได้ยินอยู่ทางอุดร
อืม
พ่อชื่อพ่อรัฐเนาะ
อืม
แกจะได้ยินก่อนวันเลขออก มันร้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วแกก็ไปดูท้องมัน
อืมจ้ะ
ครับ
ออกสามตัวเลยเนาะ
เข้าสามตัวห้าสี่สี่เนาะงวด
อืม
ใช่มันมันมันเข้าสามตัว
ปีที่แล้ว
แต่ถ้าไม่ร้องเนี่ย
จริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ร้องไม่ต้องดู เขาไม่ให้
ห้องบ่
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเพราะเพราะว่าทำไงเขาก็ไม่ให้
ครับ
ค่ะ
ถ้าร้องน่ะเขาให้แล้ว
ครับ
ค่ะ
เคยเอาเพราะว่าตอนนี้ลูกมันเล็ก บนบอกว่าโอ้ยกูไม่มีเงินเด้มาบอกหน่อย อยู่ที่บ้านภูมิดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
วิ่งมาเลย
อืม
วิ่งแล้วก็มาร้องออกออกออกให้ ให้ไปเลยนะ
ค่ะ
ให้สองตัวถ้าว่าคางคกอะมันมันชอบล่าง
อืม ครับ
มันออกล่างไง
ค่ะ
อืมมันออกแต่ข้างล่างแล้วก็ก็ได้มางี้แหละ
ครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าได้ก็ได้ติดต่อเลย
อ๋
อืม
ถ้า
อ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ปกติไม่อยากได้ก็บอกไปแบบว่า ถ้าให้เกินเกินแบบว่าให้ให้คิดเอานี่ไม่เอานะ
ค่ะ
บอกเลยถ้าเอาให้ถ้าเอาถ้าให้เราอ่ะต้องให้เป็นตัวไปเลย
อืม โอ้ ครับ
เออ แต่ว่าเขาให้ไง
เพราะว่า ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ แบบนี้แหละ
อืม ครับ ก็คือที่ผ่านมาที่คุณแม่มีโชคมีลาภเนี่ย ก็คือเจ้าที่เจ้าทางเทวดาจะมาให้ตรง ๆ เป็นตัว
ใช่ก็มาจุดเทียน จุดเทียนคำทุกเดือน
ครับ
ก็ต้องมาอาสมด้วยนะ มาไหว้ปู่อยู่นี่แหละ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือทุกครั้งที่คุณแม่ได้มาร่วมพิธีจุดเทียนคำ
เออมาลำใช่
ก็คือจะมีโชคมีลาภตลอด
จ้ามีตลอดเลย
อืม ครับ
เพราะว่าดีจริงๆแหละมาเนี่ย
ครับ ครับ ไม่
ได้จริง
ครับ อืม เอ่อ แอดมินเชื่อนะครับผมว่าคุณแม่เนี่ยมีบุญสัมพันธ์กันกับปู่ท่าน
ๆจ้า
นะครับผม
จ้า
ก็เลยแบบได้มาทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน
จ้า
เนาะ ณ สถานที่แห่งนี้
จ้ามาเป็นจิตอาสาอยู่นี่หมด
นะครับ ครับ
ค่ะ
จ้า
แล้วก็คุณแม่เนี่ยจะเดินทางไปหัวหินกับครูเบนกับปู่ไตด้วยใช่ไหมครับ
จ้า
อืม ครับ
แล้วก็อยากบอกเคล็ดลับ เอฟ ซี
ครับ
แม่เคยไปต้นเขาเรียกว่าอะไรนะต้นวาสนา แม่มีเคล็ดลับยังไงที่ว่าถูกเลขกับต้นวาสนาตลอดไปขอพรยังไงให้ต้นวาสนาท่านให้โชคแล้วแล้วต้องดูยังไงว่าต้นไหนให้โชค
อืม ค่ะ
ต้นต้นต้นไหนก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าเรามีเหรียญเหรียญโบราณไง
ครับ
อ๋อ
เหรียญโบราณที่เป็นเป็นรูเด้เป็นรูแล้วเราก็อธิษฐานแล้วก็ขูด
จะมีบ่
ขูดขูดขูดแล้วมันออกเป็นตัวเลยบางบางคนไม่มีโซ่ก็ไม่เห็นเป็นตัวเด้
ครับ
อันนี้อันนี้ วันนั้นเนาะไปขอไม่คิดว่าจะถูกถูกสามตัวอีกไม่รู้ตัวเลย
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาเจ้ามือก็เอา เอาเงินไปให้ว่าถูกว่าถูก
ครับ
ปกติไม่รู้เลย
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> ได้สามตัวเลย
ถูกแบบไม่รู้ตัวเลย
อืม
จ้า แล้วต่อมาอีก ไปขออีก เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้อะไรให้ให้ต้นวาสนา ไม่มีอะไรให้ไง
ครับ
เขาบอกว่ารอ
ครับ
อืม
จริงๆ ได้จริง
ครับ
ค่ะ
ๆแล้วเขาเขาเขียนเป็นตัวขึ้นเลยนะรอ
อืม ครับ
ไม่ให้เลย
เขียนว่ารอ
เออเขาเอาเป็นเป็นตัวขึ้นเลยนะ
อ๋อ ครับ
อืม
เพราะว่ามันเพราะว่ามันไม่เห็นทุกคนเด้
ครับ
มันเห็นเห็นแต่แบบว่าถ้าเรามีดวงมันค่อยจะเห็นเขาให้เราไง
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ มันค่อยได้
ขูดตรงลำต้นใช่ไหมคะ
ลำต้น
อืม
อืม ครับ
แบบนั้น
แล้วถ้าต้นที่มีดอกเยอะๆล่ะคะ
มีดอกไม่มีดอกก็ได้ค่ะถ้าเขาให้
อืม
เออ เขาถ้า
ค่ะ
ครับ
เขาให้ได้เนี่ย
ครับ
ถ้าเขาไม่ให้ไม่ไม่ว่าแต่ต้นอะไรเขาก็ไม่ให้
อ๋อครับ
เคยไปเอาแบบนั้นเคยเอาเคยต้นวาสนาก็เอาได้
ครับ
ต้นมะละกอที่เป็นสายอ่ะ ก็ได้
เป็นสายเหมือน
อ๋อ
เออต้นต้นมันต้น
ตัวเมีย ตัวผู้แม่นบ่ค่ะ
เออ นั่นแหละ
อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
นั่นแหละ
อืม แล้ว
ค่ะ
ก็เคยเอาได้นะ
ต้น ต้นตะเคียนนี่เคยไหมครับแม่
อุ้ยไม่ไม่
<laughs>
<laughs> ไม่
ครับ
มันแรง
เคย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ ส่วนใหญ่
เพิ่นให้บ่คะแม่ตะเคียน
ฮะ
ต้นตะเคียนเคยให้ไหมคะ หรือว่าไม่เคย
ไม่ไม่ไม่เคย
ไม่
ขอเลย
ไปเอา
เคยขอ อ๋อ
ไม่เคยขอ
สส่วนใหญ่จะเอาต้นที่เป็นมงคล
จ้ะ
ต้น ต้นคูณอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
ต้นคูณก็ก็ไม่หรอก
อืม
เคยเอาแต่คางต้นคาง เออ ต้นมะละกอ ต้นวาสนา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นสัตว์ก็คางคก
ครับ
นั่นแหละ
อืม ก็คือวันนี้ เอฟ ซี นี่โชคดีมากเลยนะครับ ที่ได้แนวทางคุณแม่เนี่ยเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอามาแบ่งปันเนาะ เพราะว่าคุณแม่นี่เดิมทีจะไม่ออก จะ จะไม่บอกเลขใครใช่ไหมแม่
ค่ะ
ใช่จ้ะ
ทำไมล่ะครับแม่ ทำไมถึงไม่อยากบอกครับ
ก็กลัวมันเลขมันเคลื่อนไง
อืม กลัวคนอื่นรู้เยอะๆ กลัวเผยแพร่ไปทำให้เลขเคลื่อนได้
จ้า
อืม ส่วนใหญ่คุณแม่จะอักเอาผู้เดียวใช่ไหมแม่
แมน
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ถือว่า ถือว่าเป็นบุญของ เอฟ ซี แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าคุณแม่เป็นแนวทางให้จะถูกจะผิด
จ้า
อันนี้ไม่มีใครรู้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ เป็นแนวทางนะครับ
จ้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คุณแม่ศรัทธา หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนศรัทธาเหมือนคุณแม่นี่ก็สามารถเดินทางมาได้เลย
จ้า
นะครับผม แนวทางตัวเลขคุณแม่ก็มีประมาณนี้นะครับ
จ้า
สามเจ็ดสาม ใช่ไหมแม่
จ้า
ส่วนตัวนี้คุณแม่ชอบตัวตัวไหนที่สุดครับ
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสาม
จ้า
อืม ครับ สามเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ คุณแม่คิดว่ายังมีศูนย์อยู่ใช่ไหมแม่งวดนี้
จ้า จ้า ศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่าง
เล่นล่างอย่างเดียวเลย
โอ
ห้าสีก็ช้อบ
ห้าสีด้วยนะ
ครับ
แค่นั้นแหละ
ครับ
เอาเลยจัดไปเลย
ครับ
คันมา ศูนย์ศูนย์ อีกนี่หงายท้องอีกเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าบ่มีไผมักเลขนี้นะคะ <chuckles>
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ก็ก็ก็แล้วแต่เด้อ
ครับครับ
เพราะว่านี่ต่องวดแล้วนะ แดงยังคึง
ค่ะอืม
อืม เนาะ เนาะครับผม
จ้า
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับสำหรับแนวทางเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับครูเบนเนาะนะครับครูเบนก็มีเรื่องอยากจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับขอบคุณแม่มากๆนะครับ
จ้าสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ผมขอบคุณ
จ้า
ค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
เห็นไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครูเบนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ะ
ก็มาพบปะกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะครับผมก็เมื่อกี้คุณคุณแม่นี่เป็นคนสนิทของครูเบนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเป็นแม่คำแก้วนะคะ
อ๋อ
แม่คำแก้วนี่เป็นคนที่เป็นแม่ครัวที่นี่
ครับ
นะคะ เป็นแม่ครัวที่นี่มาทำที่นี่ แล้วก็มาเป็นจิตอาสา
ครับ
ซึ่งซึ่งครูเบนดีใจนะ แม่แม่คำแก้วแต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ
ครับ
แต่ก่อนที่จะไม่ได้หน้าใสอะไรขนาดนี้ แต่พอมาเนี่ยค่ะ
ครับ
มามาไหว้ปู่มาปัดเป่า มาถอดพิษถอดไข่ แล้วก็ เวลาจุดเทียนคำทุกครั้งไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อ๋อ
มา มาตลอดแล้วก็ได้เข้าร่วมพิธีโบราณตลอด
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีโชคมีลาภแล้วอย่างหนึ่งเป็นคนที่มีญาณอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
มีญาณแล้วก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะนะคะก็สุดยอดคือที่ครูเบนบอกแล้วว่าครูเบนเป็นสะพานบุญนะ
ครับ
บอกว่าอยู่ที่เนี่ยจะมีจุดเทียนคำเดือนละครั้ง
ครับ
แต่จุดเทียนคำรอบนี้จะพิเศษไปอีกเพราะว่าเป็นกับตรงกับวันมาฆบูชา
ครับ
สิบสองกุมภาพันธ์นี้นะคะตอนนี้
ครับ
เอฟ ซี ของน้องนิวนะแล้วก็ผู้ที่มีสัมพันธ์ด้วยกันน่ะเริ่มโทรเริ่มทักเข้ามาอยากฝากดวง
ค่ะ
อ๋อครับ
นะคะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วเหลืออีกละครูเบนจะปิดรับวันที่สิบ
ครับ
ใช่
ค่ะ
พี่น้องคนไหนนะคะที่อยากจะมีโชคมีลาภไม่ใช่แค่แม่คำแก้วนะที่จุดที่จุดเทียนคำแล้วปัง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขายที่ขายตึกนะคะเป็นร้านเนี่ยมันจะมีกล่องนึงนะที่เราจะจะจะสวดให้เฉพาะ
ครับ
เวลาจุดเทียนคนที่มีร้านนะคะค้าขายทำธุรกิจใหญ่ๆ organizer จากสิงคโปร์ร้านร้านร้านค้าทุกร้านแล้วให้ให้เขียนชื่อมาแล้วก็เอาเข้า
ครับ
เข้าพิธีได้ทุกเดือนเขาขายดิบขายดีกันนะคะ
อืม
อันนี้ก็แล้วก็แม้กระทั่งช่อง YouTube นะช่อง YouTube ออนไลน์เขาก็เอาช่องอ่ะเอาเอาเขียนแล้วก็เอามาใส่กล่องที่อาจารย์เขาเสริมให้อ่ะเสริมให้ปังเสริมให้เฮงอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านเสริมให้หมดเลย
อืมครับ
นะคะ มีเดือนละครั้งที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญเป็นพิธีโบราณ
ครับ
เป็นพิธีเสริมอ่ะครูเบนไม่เคยบอกใครบอกเลยก็ได้
ครับ
เป็นคาถาของโลกทิพย์
อ๋อ
ค่ะอาจารย์ท่านปฏิบัติอยู่ในป่าในถ้ำ
ครับ
ปฏิบัติจนได้คาถาโลกทิพย์
ครับ อืม
ค่ะ
อาจารย์ปู่ไตเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์ปู่ไต
ใช่ ค่ะ
ท่านเคยบวชมาก่อนใช่ไหมครับ?
เคยบวชมายี่สิบพรรษาแล้วก็เป็นพระนักปฏิบัติเดินทางมากกว่าสี่สิบประเทศ
โอ
ตรงไหน้ดีตรงไหนขลัง
ครับ
นะคะอ่าภูเขาควายชเวดากองนะคะที่อะไรที่ว่าขลังอะไรที่ดีอะไรที่พลังงานท่านไปมาหมดแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้พลังได้คาถาสะสมของดีมวลสารต่างๆ
ครับ
มาเข้าพิธีเสริมดวงเสริมเสริมเสริมดวงจุดเทียนคำทุกเดือนเดือนละครั้ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคนที่เขาทำไมเขาต้องจุดทุกเดือนนะคะบางครั้งบุญกรรมคนมันไม่เหมือนกันไง
ครับ
บางคนเดือนเดียวเขาก็ปังแล้วเขาก็จุดต่อบางคนสามสี่เดือนห้าเดือนเพราะบุญกรรมมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
นะแล้วก็อาอาจารย์แต่ก็เมตตาจุดเดือนจุดเทียนเนี่ยให้เดือนละครั้ง
ครับ
นะแล้วในการจุดเทียนคำเป็นเป็นเทียนคำปั้นมือนะคะเป็นเทียนคำแท้ด้วยนะ
ครับ ครับ
ท่านก็จะเอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนี่ยนะคะติดใส่เทียนแล้วก็จะเสริมดวงให้
ครับ
ถ้าใครอยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศนะที่เขามาไม่ได้
ครับ
เขาก็จะจุดฝากแล้วเขาก็จะดูในอ่าในช่องที่อาจารย์ไลฟ์ให้แบบรวมพลัง
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะเสริมดวงเสริมปังและเนี่ยเดือนเนี้ยนะคะจะจัดที่หัวหินถ้าใครอยู่ใกล้ๆหัวหินนะคะหรือว่าอยากไปนะคะให้ไปเข้าพิธีได้เลยแต่พิธีรอบนี้เป็นวันมาฆบูชาจะมีหลวงพ่อรามะจากทิเบตนะจะทำแบบวัดแบบวัดแบบวัชรยานบวกกับของโบราณแล้วก็จะเสริมดวงให้ในวันนั้น
ครับ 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 ครับ
นะคะฝากฝากชื่อนะคะ วันเดือนปีเกิดแต่รอบนี้เป็นการจุดประทีป พันดวง
อ๋อครับ
นะคะใครที่ร่วมลงทานนะคะสองร้อยบาทเป็นต้นไปหรือตามกำลังก็สามารถเอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนี่ยเข้านะคะหรือจะจุดไปเลยเอาดวงตัวเองเฉพาะเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ ครับ
นะคะปัจจัยนี้ก็จะได้ไปทำประโยชน์แล้วก็ได้เสริมดวงตัวเองนะคะปังๆเคสปังยังมีเยอะ
อืมครับ เยอะแยะใช่ไหมครับ
เนี่ย เยอะมากที่จุดเทียนคำแล้วปังแล้วเฮง
ครับ ครับ
นะคะหรือมาที่อาสมอโลคยามาปัดเป่า
ครับ
นะคะ
ครับก็คือขออนุญาตถามเรื่องแนวทางนิดนึงครับของคุณแม่คุณแม่ท่านเนี่ยก็คือที่ถูกเนี่ยครูเบนรู้อยู่ตลอดว่าคุณแม่ได้โชคได้ลาภจากที่นี่
รู้รู้ค่ะ และต้องครูเบนก็ต้องขออภัย
อ๋อ
เอฟ ซี ตรงที่ว่างวดที่คุณแม่ได้สามตัวเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะที่บอกว่าครูเบนไปอินเดีย
ค่ะ
แล้วครูเบนก็ไปอธิษฐานจิต
ครับ
ที่ใต้ต้นโพต้นใต้ต้นใต้ต้นศรีมหาโพธิ์สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ครับ
ไปอธิษฐานจิตขอแผ่ตอนนั้นจำได้เลยวันวันนั้นหวยออกประมาณช่วงเที่ยง
ครับ
เที่ยงคือครูเบนครูเบนปฏิบัติตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ครับ
ตอนช่วงเที่ยงครูเบนแผ่บุญให้กับคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ผู้ที่มาจุดเทียนคำคณะเสกสารผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ผู้ที่มาอาสมขอให้รับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญ ครูเบนแผ่นี้จริงๆ
ครับ
และทีเนี้ยคุณแม่ก็ทักมาบอกว่าฝันถึงว่าเราเนี่ยไปเข้าฝันแล้วบอก
อ๋อครับ
แต่เราแต่คือคือโทรศัพท์อะเขาไม่ให้เอาเข้าไป
ครับ
ข้างในคือเราไปปฏิบัติออกมาก็คือหวยออกแล้ว
ครับ
อืม ค่ะ
แม่ก็ถูกสามตัวตรงแล้วก็มีคนทักบารมีเธอสูงมากโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงคือคือแม่ก็ไปบอกน้องเหมือนกันน้องก็บอกว่า
อืม อ้อ
ค่ะ
ทำไมบารมีเธอเธอเธอสูงขนาดนี้
ครับ
อะไรประมาณนี้คือเราเราคือบารมีสูงแหละคือบารมีพุทธพระพระพุทธองค์และการปฏิบัติเราอะไปแผ่บุญให้
ครับ
เราก็เนี่ยจะกลับไปอินเดียอีกนะคะใช่เพราะว่าคุณเบนจะ
อ๋อ
ค่ะ
ไปทำโรงทานที่ทุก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 วันนะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านปังๆที่มีบุญสัมพันธ์ด้วยกันก็ยินดีต้อนรับนะมาอาสม
ครับครับ ครับ
ค่ะ
นะคะมีอะไรเราก็บอกกันนะคะใช่ค่ะ
อืมครับครับช่องทางติดต่อเดี๋ยวเอาเอาเป็นเฟซบุ๊กดีกว่าเนาะครูเบน
ได้ค่ะ
หรือว่าแอปฟ้าก็ได้เนาะ
เฟซบุ๊กชื่อเออเออแอดฟ้าแอดฟ้านะครับผม
แอปแอปฟ้า แอปฟ้าเป่ามหาระงับแต่ว่าบางครั้ง เอฟ ซี ไม่มีอะไรเลยอย่าเอาเอาเอาเบอร์เข้าไปอีกก็ได้บางครั้ง เอฟซี
ค่ะ
บางคนแบบเอาเป็นว่าถ้าใครถ้าใครคล่องในเรื่องของทางเทคโนโลยีก็ทักไปที่บ้านฟ้าเป่ามหาระงับแต่ถ้าใ
ไม่มีชื่อ
ครับ
ครไม่คล่องก็เอาเอาเบอร์ให้ท่านนิดนึง
เบอร์โทรง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเบอร์ก็ต้องรอนิดนึงพอดีคนโทรเยอะนะต้องแบบ
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
อนุโมทนากับน้องนิวมากๆนะคะให้ได้ปังนะคะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
สาธุสาธุ
ครับผมสาธุครับ
สาธุ
สาธุค่ะ
ครับขอบคุณคุณแบนมากครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสาธุค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแม่คำแก้วนะคะ คนมีเซนส์นะคะ ก็ฝันนะคะ ห้าสี่ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สามเจ็ดสาม เห็นตรงใบไม้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดต่อ หรือว่าโทรสอบถามครูเบนนะคะ เกี่ยวกับสถานที่หรือว่าอยากมานะคะ ได้ที่แอปฟ้า เป่ามหาระงับแล้วก็เบอร์โทรได้เลยนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ